สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี โดยสำนักงานคณะกรรมการข้อมูลข่าวสาร ได้กำหนดจัดการสัมมนาทางวิชาการประจำปี ของการประกาศใช้พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พุทธศักราช 2540 ประจำปี 2558 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้บริหารระดับสูง และเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐ ที่รับผิดชอบงานด้านข้อมูลข่าวสารได้รับทราบนโยบาย ผลการดำเนินงาน และเพื่อประกาศเกียรติคุณแก่หน่วยงาน และเจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่สามารถปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้ได้บังเกิดผลดีเป็นที่ประจักษ์ โดยจังหวัดนครนายก มีว่าที่ร้อยตรีพิเชียร ลิมหวังอยู่ รองผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมนายพิษณุ คล้ายเจตน์ดี สหกรณ์จังหวัดนครนายก ขึ้นรับโล่ประกาศเกียรติคุณศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการต้นแบบ ของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครนายก ระดับดีมาก จากนายสุวพันธุ์ ตันยุวรรธนะ รัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรี ประธานกรรมการข้อมูลข่าวสาร เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 17 มีนาคม พุทธศักราช 2559 ณ ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล พร้อมฟังปาฐกถาพิเศษจากพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
ค่ะเราสองคนขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่การจัดกิจกรรมการสัมมนาทางวิชาการ 18 ปี พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสาร
กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรี ชมวิดีทัศน์ มอบโล่ประกาศเกียรติคุณศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการต้นแบบโดดเด่น
กรรมการข้อมูลข่าวสารราชการ คณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารผู้บริหาร เจ้าที่หน่วยงานของรัฐสื่อมวลชนผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้เรื่องของการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารนี่มีความสำคัญลำดับแรก นะทั้งนี้เพื่อจะให้เกิดธรรมาภิบาลเกิดขึ้นวันนี้เราต้องเร่งรัดในการปฏิรูปประเทศระยะที่1คือการสร้างระบบธรรมาภิบาลขึ้นในประเทศไทยให้ได้นะครับซึ่งประกอบไปด้วย6ส่วนด้วยกันทางวันนี้ก็คือเดี๋ยวต้องไปหาทางปรับแก้ในพรบอะไรทุกอย่างให้ได้ รายการที่เขียนว่าอะไร เปิดเผยคือโปร่งใสปกปิดคือยกเว้นผมว่าเป็นคำพูดที่มันไม่น่าไว้วางใจ ใช่ไหมล่ะ นะความรู้สึก มองเห็นหล่อสวย ไม่ใช่หรอกครับผมว่ามันต้องใช้ทุกอย่างประกอบกันนะประกอบกัน นะไม่งั้นก็ คนรูปไม่หล่อก็ไม่มีแฟนเลยมีแฟนไม่สวยเลยใช่ไหมวันนี้คนรูปไม่หล่อมีแฟนสวยทั้งนั้นอ่ะ ใครดู UBC ดูอย่างช่อง232วันพุธพฤหัสศุกร์อะไรที่มาเนี้ย มันเป็นเรื่องของอะไรทายาทในเรื่อง ของพระอาทิตย์อ่ะแปลภาษาอังกฤษออกมา Descendant ของอะไรนะ of the Sun ดูอย่างไหนใครดูยกมือ ไหนยกมือสิไม่ต้องกลัว อ้าวโธ่ บอกให้ยกมือจะยกตามผมเลยเนี่ย ไปดูซะ นะประมาณสักทุ่ม 20ทุ่ม 50บ้างถึง2 ทุ่มกว่า ไม่ได้ผมไปเชียร์เขานะ แต่ผมดูผมไม่ได้ดูเนื้อหาเท่าไหร่ นะ อันที่หนึ่งเขาเอามาคือพระเอกหล่อนายเอกสวยเบอร์หนึ่งของเกาหลี คนดูคึก เขาประเมินมาแล้วเป็นละครเป็นซีรีส์ที่คนดูมากที่สุด เขาเอาคนที่เป็นแรงดึงดูดเข้ามาเป็นพระเอกกับนางเอก พระเอกเป็นทหารนะร้อยเอก ไม่ใช่เพราะผมชอบเป็นทหารนะ หน้ามรอแต่มันอ่อนเกินไปหน้ามอ่อนเด็กมากเกินไปร้อยเอกนายร้อยเอกทบฐานบกฐานเรือทางการหน้ามแก่แล้ว คนแบกภาระเยอะเลยชีวิตลูกน้องเท่าไหร่ล่ะ100 กว่าคนตายไม่ได้ ไอ้พวกนี้ร้อยเอกหน้าใสติ้งเลย นะนายเอกเป็นหมอ เจอกันในโรงพยาบาลรักกันแล้วเสร็จแล้วไป ก็พ่อแง่ไปงอนกันไปแต่สิ่งที่ผมเห็นคือเขาสอดแทรกเรื่องความรักชาติเรื่องความเสียสละการเชื่อฟังคำสั่ง นะหน้าที่ต่อประชาชนในการรักษาพยาบาล นะทะเลาะกันก็ถึงจะรักกันก็ขัดแย้งกันได้ทำนองนี้ แต่แล้วท้ายสุดก็เข้าใจ